พระมิ่งพระขวัญแก้วยิ่งเพชรแพรวมหิศร มหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารโดยอินปริ่นสวรรค์ทรงรังสรรค์มาประทานเป็นขวัญกมลมารชาวสยามอารามศรี ทรงเป็นมกุฎชาติเพื่อสืบราชวงศ์จักรีทรงงามพระอินทรีย์และทรงเพรียบพระปีชาในศิลป์สรรพศาสตร์ในพระราชจริยาในธรรมกรุณาในพระราชกรณี ตามรอยยุคลบาทชนกนาถราชชนนี เสด็จโปรดประชาชีทั่วทุกถิ่นแม้กันดารทรงเสริมการศึกษาทรงปรีชาการทหารสังคมสงเคราะห์สารนวกรรมและกีฬา ทรงเชื่อมต่างประเทศการเกษตรและพัฒนาการแพทย์การสาธารณสุขและยนตรการศาสนาวัฒนธรรมกิจกรรมการสื่อสารลูกเสือของชาวบ้านทรงส่งเสริมทุกการกล โดยตั้งพระทัยมั่นเพื่อเกิดสรรพมงคลสุจริตพระกมลทรงภาคเพียรพยายาม หลากพระราชกิจมิทรงคิดเผยพระนามดุจดังปิดทองงามหลังองค์พระ ปฏิมาความสุขส่วนพระองค์ยังยอมทรงสละลา เพื่อชาติศาสตร์ประชาไทยสถิตสลิดบุญสุดจะพรรณนา พระมหากรุณาคุณ ทุกใจไทยซ้องจุนในวันเฉลิมพระชน ขอเดชพระไตรรัตน์ผ่องจรัสประพัดผล ถวายชัยมงคลทรงลุสิ่งทรงประสงค์ขอทะทรงเปรมปีทรงสืบศรีจักรีวงศ์ เทิดไทยรุ่งดำรงเกษมสันนิรันเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรงพยาบาล50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์